ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาพบกับเนื้อหาเรื่องการแก้สมการหาคำตอบนะคะ บทเรียนนี้เราจะ mix and match เนื้อหาทุกๆอย่าง ที่เราเรียนทั้งหมดนะคะ มาใช้ในการแก้สมการหาคำตอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งก็คือ สิบสอง x กำลังสองนะคะ ลบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์จะสังเกตว่าข้อนี้ถ้าเราใช้ผลต่างกำลังสอง ตัวหน้าก็ไม่สามารถเป็นกำลังสองได้เนาะไม่มีตัวไหนที่คูณได้สิบสองใช้ไม่ได้ ตัวหลังก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราลองดูก่อนว่าเฮ้ยดึงตัวร่วมได้ไหมข้อนี้นะคะ จะสังเกตว่าสิบสองกับยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันสามหารได้เนาะมันสามารถดึงสามออกมาได้ ตรงนี้ก็จะเหลือสี่ สามสี่สิบสองเนาะสามเก้ายี่สิบเจ็ด วิธีทำหนูก็ลอกโจทย์มาก่อนนะคะ แล้วก็ นี่เห็นไหมครูดึงสามออกมาปุ๊บจะเหลือ สี่ x กำลังสองลบเก้าเท่ากับศูนย์นะคะ ต่อมาก็จะได้เป็นสามตรงนี้คุณครูสังเกตว่าสี่เนี่ยมันสามารถทำเป็นสองยกกำลังสองได้ใช่ไหมตรงนี้เก้าก็เกิดจากสามกำลังสองได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูใส่เป็น สอง x ทั้งหมดยกกำลังสอง พอเวลาเราตีกลับมาใช่ป่ะมันก็จะกลายเป็นสองกำลังสองเป็นสี่ x กำลังสองก็เป็น x มันนี้ก็ได้นะคะ มันก็มีค่าเท่ากับตัวเดิมข้างบน เราก็จะได้ว่าผลต่างกำลังสอง ก็คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะนักเรียนก็จะได้เป็น สามวงเล็บหน้าก็คือ สอง x ไหมลบหลังก็คือสาม คูณหน้าบวกหลังก็คือ สอง x บวกสามเท่ากับศูนย์ณตอนนี้เราจะมีตัวที่ไปจับคู่กันสามตัวก็คือสามเท่ากับศูนย์ สอง x ลบสามเท่ากับศูนย์ สอง x บวกสามเท่ากับศูนย์แต่สังเกตเนาะสามเท่ากับศูนย์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เลขสามจะเท่ากับศูนย์ได้เขาก็เลยไม่เอามาคิดนะคะเขาก็เลยคิดแค่ สอง x ลบสามเท่ากับศูนย์หรือ สอง x บวกสามเท่ากับศูนย์เราจะคร่อมเครื่องหมายอ่าคร่อมสมการด้วยคำว่าหรือนะคะเราจะคั่นด้วยคำว่าหรือเพราะเรายังไม่รู้ว่าคำตอบมันจะมีจริงไหมนะคะนักเรียน อ่ะต่อมาเราก็ สังเกตเนาะตรงนี้เราต้องการแก้ใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะของตัวเลขธรรมดาใช่ไหมคุณครูจะย้ายออกไปก่อนย้ายมาฝั่งนี้ก่อนนะคะย้ายมาฝั่งนี้นะคะสองตัวนี้ย้ายมาฝั่งนี้ไอ้ตัวนี้จากลบต้องเป็นบวกจากบวกต้องเป็นลบนะคะ ก็จะได้เป็น สอง x เท่ากับบวกสามหรือ สอง x เท่ากับลบสาม แล้วจะสังเกตว่าสองเนี่ยมันคูณกับ x อยู่แต่คุณครูต้องการ x นะคะเราก็ต้องย้ายสองจากคูณกลายไปเป็นหารสาม ทั้งสองตัว ดังนั้นจะได้ว่า x เท่ากับเศษสามส่วนสองหรือ x เท่ากับลบนะคะนักเรียนคะดูดีนะมีเครื่องหมายลบด้วยนะ ลบเศษสามส่วนสองนะคะนักเรียน อ่ะคุณครูรบกวนเนาะใบงานนี้มันเป็นลักษณะของใบงานเชื่อมโยงเฉยๆเนาะโยงเส้นจับคู่เพราะฉะนั้นขั้นตอนวิธีการทำตรงนี้รบกวนหนูจดใส่ไว้ใน ไปงานนั่นแหละข้างหลังมันจะว่างอยู่จุดใส่ข้างหลังให้เรียบร้อยนะคะทุกข้อทุกขั้นตอนทุกวิธีทำนะคะ ข้อที่สอง y กำลังสองเท่ากับ สาม y ลบสิบ จะสังเกตว่าข้อนี้มันยังไม่ใช่รูปแบบของ สมการ ที่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายข้างก่อน เขียนโจทย์มาก่อนเนาะ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเราย้ายข้างจากสาม จากบวกอยู่เนาะมันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ป่ะตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นลบนะคะย้ายมาฝั่งนี้จะกลายเป็นลบ นะไอ้นี่สิบจากลบมันจะกลายเป็นค่า บวกทันทีเห็นไหมย้ายข้างแล้วเท่ากับศูนย์ฝั่งนี้เท่ากับศูนย์แล้วสามารถแก้สมการได้นะคะ ดูข้อนี้มันมีสามตัว เดาก่อนอันดับหนึ่งน่าจะสองวงเล็บ อันดับสอง อ่าน่าจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์อะไรประมาณนี้แต่ผลต่างกำลังสองใช้ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมีสามตัวนะคะข้อนี้ อ่ะคุณครูลองใช้วิธีการ ถ้าเราใช้สองวงเล็บเราจะหาตัวไหนที่คูณกันได้สิบ แล้วบวกลบกันได้สาม ห้ากับสอง สิบก็จริงแต่บวกลบมันจะเป็น เจ็ดกับเป็น สามก็จริงแต่ว่าตรงนี้ มันจะเป็นลบไปเจอบวกใช่ปะมันจะกลายเป็นเครื่องหมายลบแสดงว่าสองวงเล็บมันจะมี ลบลบทั้งคู่เพราะฉะนั้นมันใช้ แยกสองวงเล็บไม่น่าได้นะคะนักเรียนข้อนี้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะใช้แบบไหนคุณครูเดาว่าลองใช้เป็นอ่าการ ใช้สูตรดีกว่า อ่ะถ้าเราใช้สูตรเราจะเห็นว่า a ของเราอ่ะมันคือหนึ่งเนาะ a จะคู่กับตัวกำลังสองอ่ะมันคือหนึ่ง b จะคู่กับตัวแปรกำลังหนึ่งก็คือลบสามนะคะนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมด้วยนะคะลบสามนะคะนักเรียน อ่ะ c คือ สิบเนาะ เราก็จะได้ว่าตรงนี้ b กำลังสองก็คือนักเรียนคะ ลบสาม นะคะลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสองลบ สี่ a คือหนึ่งเนาะ c คือสิบค่อยๆดูนะ ลบสามกำลังสองก็คือ เก้านะคะสามสามเก้าลบคูณลบเป็นบวก สี่คูณสิบเป็นสี่สิบอ่าสังเกตข้อนี้หนูดูนะ เครื่องหมายมันต่างกันมันต้องเอาสี่สิบมาลบกับเก้าเหลือสามสิบเอ็ดแล้วเลขมากก็คือสี่สิบมันติดลบใช่ป่ะ ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบลบสามสิบเอ็ดคุณครูบอกแล้วว่าถ้าตรงเนี้ย ถ้าเราทำปุ๊บมันติดลบมันจะไม่สามารถหาค่าคำตอบได้เพราะฉะนั้น ก็ตอบว่าไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของสมการนะคะข้อนี้ถ้าหนูเจอข้อนี้ปุ๊บหนูก็โยงเส้นไปหาคำว่าไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของสมการหรือไม่มีคำตอบของสมการก็ได้ แต่ข้อนี้ก็อย่าลืมลอกลงไปในด้านหลังของกระดาษด้วยนะคะทุกๆข้อนะ ให้คะแนนนะคะแค่โยงเส้นมาคงให้ครึ่งคะแนนนะต้องเขียนด้วยนะคะ ข้อที่สาม ข้อนี้ x กำลังสองลบสอง x บวกสองเท่ากับศูนย์ข้อนี้ถ้าเราทำเป็นสองวงเล็บลองดูนะ มันจะเป็น x อย่างนี้เนาะ สองตัว ทีนี้ไปหาตัวที่คูณกันได้สองก็มีสองกับ หนึ่งเฉยๆเนาะลบตัวแรกใส่ไปรอก่อนลบไปเจอบวกจะกลายเป็นลบ ถ้าเราเอาสองกับหนึ่งมาใส่สังเกตนะ ใกล้คูณใกล้ลบสอง x ไกลคูณไกล ลบ x มันคือลบสาม x ตัวตรงกลางต้องเป็นลบสาม x แต่ตรงนี้มันคือลบสอง x เพราะฉะนั้นใช้วิธีการแยกสองวงเล็บไม่ได้เราลองใช้สูตรมาดีกว่า พอเราใช้สูตรปุ๊บเหมือนเดิมนะคะเราก็จะได้ว่า a คือ หนึ่งเนาะ b คือลบสองนะคะ c คือสอง แล้วเราก็แทนค่าเหมือนเดิมก็คือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b ก็คือลบสองเห็นไหมเอาลบสองมาหย่อนใส่ยกกำลังสองลบสี่ a คือหนึ่ง c คือสอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่ ลบคูณลบเป็นบวกก็เป็นสี่ธรรมดาเนาะ สี่ลบสี่สองแปดก็เป็นสี่ลบแปด นะข้อนี้เหมือนกับข้อเมื่อกี้แล้วก็คือจะสังเกตว่าเครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันได้สี่เนาะแปดลบสี่เหลือสี่เราดูเลขมากเลขมากมันติดลบคำตอบก็ต้องเป็น ลบสี่ซึ่งลบสี่มีค่าน้อยกว่าศูนย์ดังนั้นข้อนี้ก็เลยบอกว่าไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของสมการนะคะข้อนี้ ข้อต่อมาข้อนี้หวานหมูเลยค่ะข้อนี้สบายมากเพราะว่าอะไรคะหนึ่งก็คือมันมีแค่สองตัวนะคะมันมีแค่สองพจน์แล้วที่สำคัญก็คือมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางแล้วตัวหน้าเป็นกำลังสองแล้วตัวหลังสามารถทำเป็นกำลังสองได้ก็คืออะไรคะ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ ใช่ไหม วิธีทำก็จะได้เป็น x กำลังสองลบยี่สิบคูณยี่สิบหรือยี่สิบยกกำลังสองนั่นเองเท่ากับศูนย์ สูตรผลต่างกำลังสองคือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้าของเราคือ x นะคะหลังคือยี่สิบนะก็จะเป็น x ลบยี่สิบ x บวกยี่สิบเท่ากับศูนย์นะคะ ดึงมาเป็นสอง part ก็คือ part แรกคือ x ลบยี่สิบเท่ากับศูนย์นะคะก้อนนี้ก่อนนะคะ และก้อนหลังคือ x บวกยี่สิบเท่ากับศูนย์ นะคะ ตรงนี้ยี่สิบมันเป็นค่าลบ ย้ายข้างต้องเป็นบวกแน่นอนยี่สิบเป็นค่าบวกย้ายข้างต้องเป็นลบ x ก็เท่ากับยี่สิบหรือ x เท่ากับลบยี่สิบนะคะดังนั้นคำตอบของสมการนี้ก็คือ โทษทีนะคะ ยี่สิบหรือลบยี่สิบนะคะ ข้อต่อมาข้อนี้นะคะ ข้อนี้เป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงก็เพราะว่า ตรงนี้มันก็ยังไม่สมบูรณ์ ตรงนี้มันก็มาเกะกะศูนย์อีก เพราะฉะนั้นหนูต้องย้ายข้างก่อนนะคะ จากรูปแบบนี้คุณครูใช้วิธีการคือคุณครูเอา x ตัวหน้าเนี่ยกระจายเข้าไปคูณทั้งสองตัวในวงเล็บเลยนะคะ x คูณ x เป็น x กำลังสอง x คูณลบสามเป็นลบสาม x นะคะตรงนี้เท่ากับ x ต่อมา x ตรงนี้มันเกะกะศูนย์คุณครูจำเนินคุณครูจะย้ายข้างเอามาไปฝั่งนี้ซะ ย้ายข้าง x ไปฝั่งนี้ซะนะคะนักเรียนจากบวกก็กลายเป็นลบนะคะ นี่ x กำลังสองลบสาม x ตรงนี้บวกอยู่กลายเป็นลบ x เท่ากับศูนย์ ก้อนนี้ไม่มีคู่อยู่เดียวๆไปแต่ก้อนนี้สามารถดำเนินดำเนินการต่อได้นะคะลบสาม x ลบ x เท่ากับ ลบสี่ x นะคะ x กำลังสองลบสี่ x เท่ากับศูนย์ ข้อนี้ไปดูก่อนถ้าเราทำเป็นผลต่างกำลังสองตัวหน้าได้ละ ตัวหลังอาจจะได้เพราะว่าสี่ก็คือสองกำลังสองใช่ไหมแต่ประเด็นคือมันติด x หนึ่งตัว x ตัวนี้ไม่สามารถยกกำลังสองได้แน่นอนเพราะฉะนั้นใช้วิธีการผลต่างกำลังสองไม่ได้ เราลองใช้วิธีการดึงตัวร่วมเนาะ คุณครูก็เลยดึง x ออกมาหนึ่งตัวเพราะตัวหน้าก็มี x ตัวหลังก็มี x ใช่ไหม ดึง x ออกมาหนึ่งตัว x ตัวหน้าก็เหลือตัวเดียวนะคะลบ สี่ x ตรงนี้โดนดึง x ออกไปหนึ่งตัวแล้วก็จะเหลือสี่แค่ตัวเดียว ก็จะได้รูปแบบนี้มานะคะเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งเป็นสอง part คือ part x เท่ากับศูนย์แล้วก็ part x ลบสี่เท่ากับศูนย์ นี่นะคะ ตรงนี้โอเคละปลอดภัย x เท่ากับศูนย์แน่นอนนะคะแต่ตรงนี้เรายังไม่สำเร็จเนาะเราต้องการ x แต่สี่มันเกะกะ สี่มันติดลบอยู่นะคะย้ายข้างมันกลายเป็นค่าบวก คำตอบคือ x เท่ากับศูนย์หรือ x เท่ากับสี่ค่ะ มาข้อต่อมานะคะข้อนี้ข้อนี้ถ้าเราทำเราน่าจะทำเป็นแบบสองวงเล็บเนาะเพราะอะไรคะเพราะ มันน่าจะได้ มาดูนะถ้าทำเป็นสองวงเล็บ ครูขอเขียนก่อนเนาะ ตรงนี้ x หน้ากับ x หลังเพราะมัน x กำลังสองใช่ไหม เครื่องหมายแรกเป็นเครื่องหมายบวกบวกนะคะลบไปบวกไปเจอบวกเป็นบวกนะคะหนู อะไรคูณกันได้หกมาก็มีสามกับ สองแล้วก็ หกกับ หนึ่งใช่ปะตอนนี้เราต้องหาตัวที่มัน มาใส่แล้วปุ๊บมันจะเป็นห้าให้ได้ตัวตรงกลางถ้าเราเอาหกกับหนึ่งมามันมีสิทธิ์เป็นเจ็ดเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นค่าบวกทั้งคู่มันไม่มีค่าลบเลยดังนั้น เราต้องใช้แม่สามกับแม่สองมาใส่นะคะ สามกับสองสามารถใส่สลับที่กันได้นะคะเพราะว่า มันเป็นสมบัติของมันอยู่เนาะสมบัติการบวกการคูณนะคะสลับที่ได้ อ่ะเราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะคะนักเรียน x บวกสาม กับ x บวกสองเท่ากับศูนย์เราก็แบ่งเป็นสอง part คือ part ตรงนี้หนึ่ง part x บวกสามหนึ่ง part x บวกสองหนึ่ง part ก็จะกลายเป็น x บวกสามเท่ากับศูนย์หรือ x บวกสองเท่ากับศูนย์ ตรงนี้เป็นค่าบวกย้ายข้างติดลบ บวกสองเป็นค่าบวกย้ายข้างก็ติดลบเหมือนกัน x ก็เท่ากับลบสามหรือ x เท่ากับลบสอง ข้อต่อมาข้อนี้มีปัญหาเพราะอะไร เพราะสิบแปด มันมาเกะกะเลขศูนย์ของเราเนาะ เพราะงั้นเราต้องย้ายข้างสิบแปดเนี่ยจากลบ จะกลายเป็นค่า บวกนะคะนักเรียนคะ อ่าข้อนี้นะคะ ตรงนี้คุณครูย้ายไปไว้พจน์ตรงกลางนะคะ เพราะว่าจะได้เรียงพจน์เนาะจากกำลังสองเป็นกำลังหนึ่งและไม่มีกำลังนะคะ ก็เป็น x กำลังสอง ลบสิบแปด x ย้ายข้างกลายเป็นบวก เอ้ยโทษทีลบแปด x ย้ายข้างกลายเป็นบวกแปด x แล้วก็บวกสิบหกตัวเดิมเอามาใส่ไว้นะคะนักเรียน ตรงนี้เรามามองซิเราจะตัวอะไรดี ครูเดาว่าหกตรงนี้มันคือสี่ คูณกับสี่ใช่ปะ ดังนั้นตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายบวกบวกทั้งคู่ มันก็จะได้ว่า x บวกสี่ x บวกสี่ใช่ไหมใกล้คูณใกล้คือ สี่ x ไกลคูณไกลคือ สี่ x เหมือนกัน บวกลบกันแล้วก็เป็น แปด x เพราะมันเป็นเครื่องหมายบวกทั้งคู่ อ่าทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีสองตัวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือตัวเดียว มันเป็นตัวเลขเหมือนกันใช่ไหมคุณครูก็เลยดึงมาแค่ตัวใดตัวหนึ่ง ก็จะได้ว่า x บวกสี่เท่ากับศูนย์ x ก็เท่ากับลบสี่เพราะว่าฝั่งนี้สี่เป็นบวกใช่ไหมย้ายข้างมาอีกฝั่งมันก็ต้องเป็นลบ นะคะ อ่าข้อต่อมาข้อนี้ง่ายเลยค่ะข้อนี้ก็คือ อ่า x กำลังสองลบหกสิบสี่เท่ากับศูนย์ข้อนี้ทำเป็นผลต่างกำลังสองได้ถ้าถ้านะคะถ้าตัวหลังสามารถหา จำนวนที่ เหมือนกันคูณกันได้ตัวนี้ก็คือแปดคูณแปดใช่ปะ แปดคูณแปด ดังนั้นตรงนี้คุณครูได้เป็น x กำลังสองลบแปดกำลังสองเท่ากับศูนย์อย่าลืมนะผลต่างกำลังสองคืออะไรหน้า คือตัว x นะคะลบหลังคือแปด คูณกับหน้าบวกหลังก็คือ x บวกแปดนะคะ จะได้ x ลบแปด คูณ x บวกแปดเท่ากับศูนย์ แบ่งเป็นสอง part ก็คือคิด part นี้อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอันนี้เนาะ เป็น จะได้ว่า มีคำว่าจะได้เลยนะคะจะได้ว่า x ลบแปดเท่ากับศูนย์หรือ x บวกแปดเท่ากับศูนย์นะคะ x ก็เท่ากับแปด และ x เท่ากับลบแปดนะคะนักเรียนข้อนี้ ย้ายข้างมันมาฝั่งนี้ซะนะคะอย่าลืมมาย้ายข้างต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกนะคะ ตรงนี้เพิ่มคำว่าได้เลยนะคะจะได้ว่า ข้อต่อมาข้อนี้ ข้อนี้มีสามพจน์ แสดงว่าทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์เอ้ยทำเป็นผลต่างกำลังสองไม่ได้ เราลองดูซิเราจะทำยังไงดีแยกสองวงเล็บดีไหม ถ้าแยก ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ x ตัวแรกเป็นลบเนาะ แล้วก็ x ลบเจอลบเป็นบวก ไปดูซิอะไรคูณกันได้เก้าบ้างก็มี เก้ากับหนึ่งใช่ไหม มีสามกับสามแค่นี้สองตัวถ้าเราใช้สามกับสามยังไงยังไงสามกับสามอ่ะมันบวกลบกันไม่ได้แปดแน่นอนเราใช้เก้ากับหนึ่งดีกว่าแต่เอาจะเอาเก้าหย่อนตรงไหนดีสังเกตตรงพจน์นี้มันเป็นค่าลบใช่ปะเพราะฉะนั้นลบมันต้องมีค่ามากกว่าเอาเก้ามาหย่อนพจน์หน้านะคะ เอาหนึ่งไปหย่อนพจน์หลัง ก็จะได้เป็น x ลบเก้าคูณ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะแบ่งเป็นสองกรณีคิดนะคะก็เป็น x ลบเก้าเท่ากับศูนย์หรือ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะ เพิ่มคำว่าได้เข้าไปนะคะทุกข้อนะคะคุณครูพิมพ์ตกไปนะคะ จะได้ว่า อ่ะ x ก็เท่ากับเก้าหรือ x เท่ากับลบหนึ่งนะคะเก้าตรงลบเก้าย้ายข้างเป็นเก้า บวกหนึ่งย้ายข้างเป็นลบหนึ่งข้อนี้นะคะ ข้อ ข้อนี้บ้าง ข้อนี้ถ้าเกิดตัวหน้าสามารถทำเป็นกำลังสองได้สบายบือเลยเพราะว่ามันเป็นผลต่างกำลังสองแน่นอนมันมีสองพจน์เนาะ แล้วก็จะได้ว่าเก้ามันเกิดจากอะไรคะ มันเกิดจากสามคูณสามใช่ไหม ดังนั้นเราจะได้ว่า ตรงนี้คุณครูทำไมสลับที่ได้งงไหมเพราะว่าคุณครูลองย้ายข้างนะคะย้ายข้างอย่างนี้นะคะคุณครูย้าย x มาฝั่งนี้ ย้ายมาฝั่งนี้นะ จากลบมันจะกลายเป็นบวกนะคะคุณครูย้ายเก้าจาก ตรงนี้เป็นค่าบวกมันจะกลายเป็นค่าลบนะคะ อ้าวศูนย์ย้ายอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนักเรียน ตรงนี้ก็จะเป็น x กำลังสองลบสามกำลังสองเท่ากับศูนย์ จะได้เป็น x ลบสามคูณ x บวกสามเท่ากับศูนย์ แบ่งเป็นสองกรณีนะคะได้เป็น x ลบสามเท่ากับศูนย์หรือ x บวกสามเท่ากับศูนย์ x ก็คือสาม กับ x คือลบสามนะคะนักเรียน x คือสามหรือ x คือลบสามคำตอบของสมการนี้คือสามและลบสามนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันสัปดาห์สอบสัปดาห์หน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ